สวัสดีครับผม จากกูเกษตรฮอร์โมนนะครับนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาติดตามนะครับผมติดตาม พลังไตรโคเดอร์มานะครับผม ผมจะคิดว่าเห็นผลนะครับเห็นผลได้ดี เห็นผลได้ดีเพราะว่าอย่าง ตัวนี้เป็นตัวที่ผมลงคลิปไปนะครับผมใส่รักษาโรคใบหยิกนี่ ทดลองใส่เบิ่งว่ามันจะได้ผลบ่เนาะพี่น้องด้วยไตรโคเดอร์มานะครับผมไตรโคเดอร์มาที่ ที่ผมไปขอขอได้มาจากขอได้มาฟรีจากปฏิรูปที่ดินนะครับ ผมขอได้ฟรีมาแล้วผมก็เอามาพ่นกับปุ๋ยพี่น้อง ผมพุยพ่นกับพร้อมใส่ลงไปพร้อมกับปุ๋ยหมักนะครับผมแล้วก็ กะปุ๋ยทั้งใบของผมล่ะผมใส่เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ประสิทธิภาพของเขาแบบนี้นะพี่น้อง แบบนี้ เป็นอย่างผมจังว่าพลังของไตรโคเดอร์มาอาจสิได้ผลอยู่นะครับผม คือโรคใบหยิกนะครับผม เขาสิ หยิกแบบหยิกคักๆเนาะพี่น้องเนาะผมก็เฮาก็เห็นแปลงหลายๆแปลงเขาหยิกคักเลยที่นี่ตัวนี้ผมพ่นไปได้โดนเติบแล้ว ประมาณ สองสาม อาทิตย์เนาะ สองสาม อาทิตย์ สำหรับคลิปนั้น พี่น้องเบิ่งครับ เพราะผมมาเบิ่งวันนี้คือ คือพามาติดตามละพอเห็นแล้วก็เห็นผลก็ก็เลยพามาติดตามเบิ่งพี่น้อง แบบนี้เขาสังเคราะห์แสงได้อยู่นะครับ ใบถือว่ากลางได้ถึงเป็นบ่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ในการ ที่ผลิตอาหารหรือ เจริญเติบโตต่อไปนะครับ เขาเฮ็ดได้อยู่นะครับเขาเฮ็ดได้อยู่เพราะว่าการหยิก ที่เป็นโรคใบหยิกแต่ละแปลงนี่ที่ผมเคยเห็นที่ผมเคยเจอมาแล้วนี่ มันสิหยิกแบบผลิตอาหารบ่ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแปลงข้างๆผมนี่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแปลงข้างๆผมนี่ นะครับผมเดี๋ยวย่างไปเบิ่งเลยนะครับ ก็นี่ครับแปลงข้างๆผมนะครับ แปลงข้างๆผมนี่เพิ่นบ่ได้ฉีดนะครับผมเพิ่นบ่ได้ฉีดก็เป็นของหน้า แปลงใกล้กันแปลงของหน้า นี่คือลักษณะของใบหยิก ที่บ่ได้ฉีดเนาะพี่น้องมันที่ ถ้าแบบนี้ก็คือ ผลิตบ่ได้แล้วพี่น้องนะครับผม ผลิตบ่ประสิทธิภาพดีทออันทอที่เฮาฉีดทอที่ผมฉีดที่ให้เบิ่งเนาะแบบเนี้ยครับที่ผลิตแบบใดเนาะพี่น้องเบิ่ง คุ้มหญ้าคุ้มดินคุ้มหยังก็บ่ได้เป็นร่มก็บ่ได้ พี่น้องครับเบิ่งครับเนี่ยจังซี่ แบบนี้ก็บ่ได้นะครับ อันนี้เป็นมันแก่แล้วครับแก่กว่าของผม มันประมาณแปดเดือนแล้วแปดเก้าเดือนแล้วมั้งอันนี้นะครับ เบิ่งครับ ของผมสามเดือนนะครับ เบิ่งเนี่ยแบบเนี้ยประสิทธิภาพในการเฮ็ดเนี่ยครับ เนี่ยครับ ผลิตบ่ได้นะครับผมผลิตบ่ได้ เนี่ยครับ นี่คือลักษณะของใบหยิกนะครับที่เขาเป็นนะครับ ที่เขาเป็นของผมก็เป็นปุ๊บแต่ว่าผมเอาไตรโคเดอร์มามาฉีดเบิ้ง ก็เลยเห็น ว่ามัน ลักษณะของมัน ฟื้นขึ้นมา แล้วก็กลางใบกลางนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งของผมเนาะที่นี่เนาะ นะครับของผมมันจะเป็นลักษณะใบกลางนะพี่น้องเบิ้ง นี่กลางครับพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาเข้ากลางเลยครับเบิ้ง ถือแดด นะครับเบิ้ง เนี่ย เขาก็ยังกลางนะครับเป็นกลางเป็นใบนะครับ นี่ ผมฉีดไปพี่น้องครับ เขากลางนะครับถือว่าได้นะครับ บ่ เพราะว่ามันยิงงอทั้งสี่เลยเนาะพี่น้องงอหยิกเข้าไปเลยทั้งสี่เลยเนาะแล้วใบก็เหี่ยว รีบ เนาะพี่น้องแต่นี่กลางครับเบิ้ง กลางนะครับ ถือว่า ผลิตอาหารได้เลยนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งตอนนี้หน่อยที่เขาเป็นเอาเบิ้งพี่น้องไล่เบิ้งอันนี้ใบไม้นี่ ใบไม้นี่เขาที่ขึ้นมากับยีกลางคือกันแล้ว พี่น้องเบิ้งนี่ นี่ใบล่างนี่คือตอนเป็นใหม่ๆนี่เนี่ยครับ ถ้าเป็นแบบลักษณะแบบเนี้ยบ่ได้แท้แน่นอนครับเนี่ย รีบ ใบรีบ เลี้ยวแล้วครับ <laughs> มันก็บ่ได้ครับ แล้วมันก็สิงอนะครับถ้าใหญ่ขึ้นมาถึกแดดถึกหยังแต่อันนี้ครับขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มกลางมาเรื่อยๆกลางมาเลยครับเนี่ยกลางมาได้ครับผมเขากลางได้ ก็ถือว่าเฮ็ดได้ผลิตอาหารได้พี่น้องครับ เบิ่งเลยครับนี่ โอ้เป็น เนี่ยครับเบิ่ง เนี่ยครับโอ้มันได้ด้วยนะครับ กลางได้แล้วครับเนี่ย เป็นมันกลางได้ปกติเบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งยอดไหมครับ แบบนี้ลักษณะแบบนี้กลางแท้แน่นอนเลยล่ะครับเนี่ยแต่ว่าก็มี อาการของใบหยิกอยู่ครับเนี่ยเป็นเบิ้งเขาเบิ้งออกอยู่แล้ว โอ้พาพี่น้องย่างเบิ้งก่อน เนี่ยครับเบิ้งนี่นี่นี่ เนี่ยครับ กลับมาสมบูรณ์ครับพี่น้อง กลับมากลางได้ผลิตอาหารได้เพราะว่า ถ้าเป็นใบหยิกนี่เขาหยิกกลับมาแบบนี้ไม่ได้หรอกเขาหยิบใบหยิกงี้งอๆเลย โอ้ครับนี่ต้นนี้ชัดเจนพี่น้องครับชัดเจน ชัดเจนคือหยังครับ ตอนนี้น้อยเบิ้งใบตั้งแต่น้อยๆครับ เบิ้งใบตั้งแต่น้อยๆเบิ้ง พี่น้องเบิ้งนะ ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆ ใบกลางขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับเป็นบือพื้นไงมาพื้นไงอยู่ถึงเลยครับเบิ้ง เบิ้งครับ เนี่ยเขามาผลิตอาหารได้เลยครับเนี่ย โอ้เบิ้งครับเบิ้ง เนี่ยครับเบิ้ง โอ้โหพลังไตรโคเดอร์มาครับ บ่แม่นว่าได้ให้ไปซื้อครับของฟรีพร้อมก็อยากแนะนำพี่น้องเอาไป เวลาพ่นทางใบครับเราพ่นปุ๋ยทางใบเบิ่งครับ คือไตรโคเดอร์มาตัวนี้นะครับ บ่แม่นว่า เขาบ่ได้ว่าเฮ็ดมารักษาโรคใบหยิกนะครับ แต่ว่าผมก็เลยเอามาฉีดเบิ่งเพราะว่ามันกินมันเป็นจุลินทรีย์ที่ กินไวรัสนะครับผมกินไวรัสตัวร้ายเนาะเราอาจจะป้องกันได้ก็เลย มาฉีดปุ๋ยก็เลยใส่ลงไปน้ำครับเบิ่งครับ นี่พี่น้องครับ เขาผลิตอาหารได้ครับ โอ้โอเคเลยครับผมเนี่ย ก็ อย่างหน่อยก็มีใบกลางให้ก็ ยังดีนะครับดีกว่าเราฟันทิ้งแล้วก็ ดีดีกว่ามันบ่มีมันผลิตอาหารบ่ได้เราก็บ่มั่นใจ ถ้าแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย หัวเขาก็สิใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปหลังแล้วกันค่อยยังมาเบิ่งหัวสำหรับต้นใบหยิกแบบนี้ตอนน้อยๆเนาะ ต้นใบหยิก แล้วก็ ตอนน้อยๆนี่มันสิมีหัวบ่นะครับ สำหรับ สำหรับใบหยิกเบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ต้นนี้แห่งกลางใหญ่เลย ใบใหญ่พร้อม กลางใบใหญ่แต่ว่ามีความตะปุ่มตะป่ำเป็นใบหยิกอยู่ นะครับผม เอาครับผมก็ถือว่าช่วยได้หลายนะครับผมช่วยได้หลายเลย บ่เสีย บ่ได้เสียแฮงแล้วก็บ่ได้เพิ่มแฮงอิหยังของเรา แล้วก็บ่ได้เพิ่มกำลังทุนของเราพร้อม นะครับผมเป็น ไตรโคเดอร์มานี่ขอฟรีนะครับ ขอฟรีได้จาก ขอฟรีได้จากเกษตรหรืออำเภอหรือปฏิรูปที่ดินเกษตรอำเภอนี่เขาที่ผลิต เขาที่มีการทดลองเฮ็ดกับข้าวสุก คือแพร่เชื้อด้วยข้าวสุกนะครับพี่น้องเขาก็จะแจกคนพร้อมนะครับผมลองลองเขาไปติดต่อเบิ่งนะครับผม ปฏิรูปที่ดินนี่ผมขอมาเลยขอเป็นซองครับเป็นซองไตรโคเดอร์มามาเลยนะครับ ฟรี แล้วก็บ่ได้เสียแฮงเสียหยังเพิ่มเติมคือเวลาเขามาพ่นปุ๋ยเขาใส่ลงไปน้ำซื่อๆครับ ผมใส่ลงไปน้ำซื่อเขาก็ หรือว่าเอาไปผสมน้ำ ที่เขาสิมาพ่นปุ๋ยน่ะเพราะว่าณซองหนึ่งเขาสิได้ ประมาณร้อยลิตรหรือจะเท่าใดนี่แหละต้องไปเบิ่งกันต้องย้อนไปเบิ่งในคลิปของผมนะผมมันมีปริมาณบอกอยู่นะครับ ถือว่าดีครับนี่ครับนี่นี่ต้นนี้อีกนะครับเนี่ย ต้นนี้เป็นโรคมาอีกนี้ขึ้นมาแล้วโอ้ผมดีใจไรพี่น้องครับ ดีใจไรที่มาเห็น ผมก็เพิ่งมาติดตาม <laughs> ผมเพิ่งมาสังเกตพี่น้องครับพ่นแล้วก็เฮ็ดคลิปทิ้งไว้ไว้แล้วก็มีคลิปติดตามอยู่อันนึงล่ะ ว่ามันเริ่มสิดีแต่ว่าบ่คิดว่ามันสิดีขึ้นมาขนาดนี้ได้เนาะเนี่ยเนี่ยดีขึ้นมาขนาดนี้ นะครับ นะผมก็ สำหรับไตรโคเดอร์มาตัวนี้นะครับ ผมเอามาทดลองฉีดซื่อๆนะครับผม แต่ว่าเขานี่ มีการ เขาเขารักษาโรคได้นี่คือมี คือยืนยันเลยคือมีโรคใบ โรคโคนเน่า รากเน่าโคนเน่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ใบเหลือง โรคใบเหลืองโรคใบจุด เหี่ยงซีดเหี่ยวซีดนะครับ ที่มีหลายอย่างอยู่ที่ที่สำหรับไตรโคเดอร์มาตัวนี้รักษานะครับ แต่ว่าผมเอามาทดลอง ก็ฉีดไปละมันก็รักษาได้หลายโรคคือกันละในในพืช ผมก็ฉีดไปเอาเบิ่งดูหาเทียมมัน ซอยทั้งใบหยิกได้ก็โอเคนี่ซอยได้อยู่ซอยได้แล้วเขาก็อยู่ในนี่นะครับเขาอยู่ในต้นนี่เลย เขาก็ซอย เวลาเป็นโรคใบเหลืองใบจุดใบหยังเขาก็จัดการได้ หรือที่เป็นโรค โคนเน่ารากเน่าเขาก็จัดการได้นะครับ เพราะว่าเขาฉีดเข้าไปมันมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลย นะครับไม่ได้เสียอหย่างพร้อมนะครับผม ไม่ได้เสียอย่างเลยมีประโยชน์ล้วนๆนะครับ ครับผมก็ คลิปนี้ถือว่าดีเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่น้องถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้าแม่นพี่น้องมีอิหยังสอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ก็คลิปนี้จากกูเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีไปก่อนครับผม